ทูซิโร่บอกหน่อยใครจะเป็นแมวเกมนี้ในฐานะ GM ของเกมนี้ผมอยากรู้ประลองดาบอ๋อเขาบอกให้ประลองดาบประลองดาบแบบว่าเป็นโค้ดลับวัดดวงจริงๆแล้วไม่วัดดวงหรอกทูซิโร่มันล็อกไว้แล้ว เห็นไหมเอ้ยใจดี GM ผมมันใจดี เอาว่าของจริงล่ะ GM ผมของจริงแล้วล่ะไม่จริงๆแล้วไม่ใช่เอา quest เปิดตู้เย็น ไม่ใช่จริงๆแล้วมันเป็นสติกเกอร์ชี้ขวา อ๋อ GM เขาส่งซิกไว้แล้วว่าคนเล่นขวาจะได้เป็นแมวเว้ยโอ้โห ของจริงล่ะ GM ผมของจริงล่ะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ผมว่าออกไปต้องเจอเค้กเลยเว้ยเห็นไหมนกบินผ่านเค้กหนึ่ง ก้อนอ่ะเอ้ย
Cat is on track.
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยโอ้นกบินผ่านเค้กสองก้อนดู โอ้โหสะอา เค้กหลบแบบ pro player อยากจู้กับภูมิสัก5 นาที อยากประลองความเก่งนี้จริงๆ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้โห GM ทูซิโร่ GM ครับไอภูมิมันใช้โปร <laughs> เอาละถึงเวลาพระเอกออกลงละ ไม่ใครไม่ไปช่วยทูซิโร่ระวังโดนแบนนะเว้ยโดนแบบโดน report abuse นะเว้ย ปุ๊บปึ๊บออกกันโอ้โหขี้ โกงใช่ไหม
A mouse has been rescued.
พาราชูตแล้วมาละจังหวะพาราชูตมาละจังหวะพาราชูตมาละ หมัดคมคมของทูซิโร่อ้าวจบละ อ้าวจบละเฮ้ยโอวา เฮ้ยอ้าวจบละอ้าวจบละ เฮ้ย
A wedge of cheese has been pushed through.
เฮ้ย <laughs> ช่วงนี้ทูซิโร่แปลกๆนะ ปึ๊บ ปึ๊บไปแล้วนะ หน่อยงงเอางงเลย เอ้เป็นไงภูมิเป็นไงเป็นไงจิ้งจกเจอรี่วะล่ะจิ้งจกเจอรี่วะล่ะ เฮ้ยน็อกสองเลยเหรอเกิน
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้โห สบาย
A mouse has been rescued.
แต่จรวดอันนี้ดูสั้นมากเลยนะ ช่วยด้วย เอาไอ้อาร์ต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 ไปเอาไอ้อาร์ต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 ขอลองเลยขอลองเลยเอ้ยสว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 ย สวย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 ขาดนิดนึงขาดนิดนึง โอ้ อุ้ยอุ้ยกระทิงมากระทิงมาโอ้โหรับเต็มเต็ม ไออาร์ตเอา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 ทำไมไม่เอาไออาร์ตไปเอาไออาร์ตเอ้ยสวยบอกแล้วให้เอาไออาร์ตเอาไออาร์ตทูซิโร่อาจจะปล่อยไปแล้วก็ได้นะบอกเลย โอเคสวยครับ โอ้ยตึงๆเลย ก้อนนี้มันเอ้ยข้างล่างมันอ๋อเชี่ยมันลงไปห้องลับกันแล้วอ่ะ ชิค เฮ้ยแมวมียาเกาะด้วย โอ้จานเอา <laughs> รีบอ่ะเรารีบอ่ะ <laughs> เราอ่ะรีบ ใครน็อกงานนี้ช่วยไม่ได้เด้อ <laughs> แม่งไปแบบไปจรวดขวาแน่นอนอ่ะดูทรงละ เฮ้ยชิบหายละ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  ได้อยู่ไม่ตายหรอกไอ้ไม่ตายหรอกแมวไม่เล่นหรอกอุ้ยอุ้ยชู เฮ้ยอาร์ตพี่มีแล้ว พี่ซื้อได้อาร์ตพี่ซื้อได้ โอ้โหแม่งติดถังน้ำแข็ง โคตรแย่มุมเนี้ยโคตรแย่สวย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  ไออาร์ตอาร์ตโดนโดนอาร์ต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 โดน ฮึบ
A mouse has been caught.
เอ้ยโอ้โห
A mouse has been tied to a rocket.
ว้ายเอา
A mouse has been rescued.
อาร์ตพี่ขอโทษ
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
ไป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  แม่งนัวใช่ไหม สวย สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยัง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  สวย มานะภูมิเจอกัน จุ๊บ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  ตายมาแล้ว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 เฮ้ย อะไรวะอะไรวะ เอาว่าด่านธีมฮาโลวีนซะด้วยทุกคนนะเราเล่น เคสเราใส่
A robot mouse is on site.
สวัสดีเฟิร์สครับผมเคสเราใส่เซตเร่งเวลมานะครับเคสจำเป็นต้องเร่งเวลนะ โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณเฟิร์สครับมี3ก้อนตึงๆเลยอ่ะทีมผม เราลงไปเก็บเบอร์2ได้ครับทางตันเคสมีฉายาอย่างนึงก็คือมือแม่นาคครับ ทำไมถึงไม่ได้มือแม่นาคผมจะอธิบายให้ฟังแบบว่ามันคือมือแม่นาคจริง โอเคเดี๋ยวเราจะอัพเป็น skill 2ก่อนครับ ก็ได้โอเค โอ้โหผมว่าผมไม่น่าได้เบอร์2แล้วอะ โอเคสวย โอ้ถ้าได้หมดนี่สวยเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเล่นเคสให้ทุกคนฟังง่ายๆทุกคนหลักการมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเรื่องของการปาแมวครับแต่ว่าจุดที่เล่นยากของมันอาจจะอยู่เรื่องของการใช้สมุดมากกว่าครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเรื่องของการใช้สมุด โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ยาก่อน
The mouse is outside.
เคสนะครับเวลากดใช้ skill ครั้งแรกนะทุกคนมันจะเรียกแมวมาแบบนี้ใช่ไหม แต่ในครั้งที่2เนี่ยคุณแค่วางสมุดไว้แบบนี้แล้วกดปั๊บแมวก็จะวิ่งไปแล้ววิ่งกลับไปเก็บสมุดให้อะไรแบบนี้ครับซึ่งเราต้องกดเก็บสมุดในระยะที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นะ
The mice have picked up some cheese.
ชุบ นี่ไงมือไม่นาคมือไม่นาคนี่แหละที่มาเขาฉายาเคสมือไม่นาคทุกคนดูระยะตีเมื่อกี้ครับแบบ มือมันไม่โดนอ่ะแต่มันตีโดนนะมันตีโดนสมมติอ่ะผมจะทำนี้ดู ผมวางแมวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมวางไว้ก่อน นะแล้วผมก็
The mice have picked up some cheese.
ทำการวางสมุดไว้ใกล้ๆตัวแล้วผมกดปิดสมุดนะครับแมวมันจะวิ่งมาเก็บสมุดให้แม่แบบนี้แล้วก็ ใช้ได้อีกรอบหนึ่งด้วยนี่คือเทคนิคการเล่นเคสพื้นฐานครับ สำหรับคนที่เล่นเคสเทคนิคนี้ควรรู้ครับผม เพราะว่ามันจะเป็นการที่ทำให้เราเล่นแมวได้ทั้งหมด3รอบ เลย
They've pushed through a wedge of cheese.
โอเค โอเคสวยครับ โอเคปึ๊บ เดี๋ยวเราเจอฉายามือไม่นาคมือไม่นาค ไม่ได้มาง่ายๆเขาหนีไปแล้วครับเขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้ว
They've pushed through two wedges of cheese.
จริงๆเมื่อกี้เราน่าจะปิดสกอร์ได้นะ สวยครับนี่ปล่อยมาปึ๊บ ปึ๊บโอ้เรียบร้อยทัฟฟี่น็อกแล้วครับ แต่ว่าเราจะมากลับมาเล่นตัวนี้ก่อนโอเคไม้ตีหนูแล้วก็จับเลย passive ผมแนะนำให้อัพเป็นเวล2นะครับมันจะทำให้ตัวละครเคสเนี่ย โดน stun แล้วลุกไวมากครับประมาณนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของการเร่งเวลด้วยโดน damage เบาลงด้วยหลายๆอย่างครับเพราะฉะนั้น passive 2ค่อนข้างดีครับแล้วก็ผมขอแนะนำให้อัพ skill พุ่งต่อเป็นเลเวล3ครับถ้าเคสสามารถตี passive ได้เขาจะมัดเร็วขึ้นด้วยนะ โอเค
A mouse has been rescued.
สวยครับ อันนี้ผมบล็อกตัวซ้ายพอฮึบมือไม่น่านี่ไงล่ะมือไม่น่า อ๋อมือไม่น่านักกว่าจริงไม่ได้ใส่ตีไกลมานะทุกคนนะผมบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ใส่ตีไกลมานะ เอาสวยนี่ไง damage แรงมากครับและเรียบร้อย damage ของเคส5 stack จะแรงเท่าบุ๊กตีนะครับอันนี้ผมขอย้ำนะ damage ของเคส5 stack นะครับ ระหว่างทางมันโดน damage ด้วยครับประมาณนั้น อ๋อผมใช้ตอนสุดท้ายไม่ทัน โอเคเรียบร้อย โอเค โอ้ย ผมกดผิด
A mouse has been rescued.
เฮ้ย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  ชุบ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 โอ้ยเสียดายโอ้แล้วผมโลภด้วย มือไม่น่าเอ้ยไม่โดนว่ะ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับเคสหลักการเล่นง่ายๆเลยสนุกด้วยครับอันนี้ขอ แนะนำเลยนะ
A mouse has been eliminated.
สนุกครับเป็นตัวที่สนุกแนะนำให้ใส่เล่นเลเวลครับเพราะตัวนี้เก่งตอนเลเวล7มากๆเลย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ